คู่พระนางเพื่อนคณินเดนิสเจลินชา แท็กทีมคู่เขม่นแห่งบ้านดงขาม ยูโด ธรรม์ธัชและพริกขิงสุรีย์ญะเรศ มาตอบรับกระแสละครที่ตอนนี้เดินทางมาถึง EP ที่ 4 แล้ว แต่ละครยิ้มแก้มปิรับคำชมจากแฟนละครกันทั่วหน้า แถมประกาศชวนให้ลุ้นกันว่าเมื่อตัวละครเทพโดนไอ้ขวัญแย่งบัวคนรักไปต่อหน้าต่อตา หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร และตัวละครแก้วจะเผยไม้เด็ดตอนไหนห้ามพลาดอีบัวกับไอ้ขวัญค่ะ
Feedback ก็ค่อนข้างดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นละครแนวแบบท้องทุ่ง
ชาวบ้านก็ทักเรียกกันไอ้ขวัญแล้ว
เขาบอกว่าว้ายเรื่องนี้แบบแต่งตัวน่ารักมากชอบพี่ขิงแต่งตัวแบบนี้
สาวชุดแดงข้างๆผมเนี่ยครับเราก็ต้องหาวิธีที่จะทำยังไงให้คนที่แย่งคนรักของเราไปเนี่ยเจ็บที่สุด
อยู่เรากลับมาจากที่เราเรียนมาจากในเมืองใช่ไหม เราก็ต้องมาเจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้ฮะที่เราแต่งงานเราตั้งรับไม่ทัน
ผมว่าหวานกับเขาคนเดียวเขาไม่ค่อยหวานกับผมหรอก
ก็จะบอกว่าต้องรอดูช่วงท้ายๆว่าถ้าเราหยอดคืนบ้างจะเป็นไง
ต้องลองดูครับว่าสุดท้ายเนี่ยเทพจะทำยังไงกับปัญหานี้แล้วก็จะแก้แค้นไอ้ขวัญยังไงครับ